ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunnin นะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในเกม FIFA 22 career Mode โหมดผู้จัดการทีมกับทีมวูฟแฮมตันนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตลาดนักเตะช่วง สิบ ชั่วโมงสุดท้ายกันนะครับ ว่าจะมีใครซื้อขายอะไรกันบ้างนะ โอ้เก้าชั่วโมงก็มีคนยื่นซื้อทากังก้ามานะครับ จากทางด้านของโรม่านะ ยื่นซื้อมา ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์นะครับผม ขายเลยดีไหมยังดีกว่านะครับผม <laughs> กูคุยกับใครวะเนี่ยเดี๋ยวเก็บไว้ขายช่วงตลาดซัมเมอร์ดีกว่านะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไว้ใช้เป็นตัวสำรองนะห้าชั่วโมงแล้วก็ยังไม่มีใครยื่นซื้อมานะครับผมถึงยื่นมาผมก็ไม่รู้ว่าจะขายดีไหมเหมือนกันแหละเพราะว่าแต่ละตัวที่เหลือไว้เนี่ยผมเก็บไว้ใช้หมดเลยนะครับผมโอ้มีคนยื่นซื้อเดเยมี่มานะครับจากทางด้านของ บีอาร์ เอล นะยื่นมาที่ ยี่สิบเก้าจุดห้า ล้านปอนด์ราคานี้ผมไม่ขายแน่นอนนะครับผมอีกคนนึงจะเป็นรูเบนเนเวสนะจากทางด้านของลีดเจ็ดแค่ลีดยื่นซื้อมาที่หนึ่งร้อยสี่ล้านปอนด์โอ้โหเอาตังค์มาจากไหนวะเนี่ยโอ้โหแต่ผมไม่ขายนะครับผมตัวนี้เป็นตัวแบกทีมของเรานะโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูทีมใหญ่ๆในช่วงชั่วโมงสุดท้ายกันนะครับว่ามีใครซื้อขายอะไรกันบ้างนะเริ่มจากแมนยูนะครับผมซื้อคิมเปมเป้กับกูราซี่มานะครับผมแล้วก็ขายดาโลเมนจี้เดเกอาบรูโน่แล้วก็แม็กควายไปนะครับผมเย็ดเข้มกล้าได้ไงว่าขายบรูโน่กับเดเกอาไปเนี่ยซิตี้นะครับผมซื้อเออร์นันเดสมาเออร์นันเดสนี่ใช่ลูก้าเออร์นันเดสเปล่าวะไม่น่าใช่นะครับผมลูก้าเออร์นันเดสน่าจะไม่แพงขนาดนี้นะแล้วก็ไม่ได้ขายใครทิ้งไปนะครับผมลิเวอร์พูลซื้อแม็กซ์อารอนจากเราไปนะครับผมแล้วก็เปดี้เย็ดแค่ขายเตเลมองโอริกี้แล้วก็เออร์โมโซทิ้งไปนะครับเลสเตอร์ซื้อเปเป้กับฟานเดนเบิร์กมานะครับผมไม่แน่ใจว่าเปเป้นี่ใช่นิโคลัสเปเป้หรือเปล่านะแล้วก็ขายเดวิสทิ้งไปนะครับผมเชลซีหลักๆก็ขายลีเจมให้เรานะครับผมอีกสองคนที่ซื้อมาผมไม่รู้จักนะอาร์เซนอลซื้อเอริกกาเซียจากเราไปก็ร้อยกว่าล้านแล้วนะอีกคนนึงก็คือโบรโซวิกนะครับผมแล้วก็ขายล็อบโฮลดิ้งทิ้งไปนะส่วนทีมเรานะครับผมซื้อจอห์นสโตรีเจมแล้วก็อุปาเมกาโนมานะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวรับนะแล้วก็ขายโตติแม็กซ์อารอนเอริกาเซียแล้วก็ดูอาเต้ทิ้งไปนะครับผมก็ถือว่าใช้เงินไปแค่สามสิบกว่าล้านปอนด์เองนะครับผมบวกลบเอ้ยไม่ถึงด้วยนะเนี่ยใช้เงินไปประมาณยี่สิบห้าล้านปอนด์นะครับผมเย็ดแค่โอ้ถือว่าใช้เงินน้อยเหมือนกันนะโอเคครับผมในเกมที่เราจะไปเจอกับเชลซีอันดับที่หกของตารางเนี่ยผมจะใส่ชุดใหญ่ลงไปเลยนะผู้รักษาประตูจะเป็นเมสซิริเยนะครับผมกองหลังจอห์นสโตนกับอุปาเมกาโนนะแบ็กซ้ายเลกิลอนแบ็กขวาลิสเจมกลางสามคนจะมีรูเบนเนเวสดอนนี่ฟานเดอร์เบกแล้วก็ฟิลโฟเดนนะครับปีกซ้ายคริสเตียนพูลิสิตปีกขวาเจอร์มี่โดกูแล้วก็หน้าเป้าจะเป็นลาเฟเอลเลอานะครับผมส่วนเชลซีเนี่ยเขามาในระบบ ห้า สอง สาม นะครับผู้รักษาประตูจะเป็นเมนดี้นะหลังสามคนจะมีลูดิเกอร์ฮุมเมลแล้วก็ซาปาคอสตานะครับผมแบ็กซ้ายเบนชีเวลแบ็กขวาเดลิกถามจริงโอ้โหกลางสองคนจะมีฮาแวตกับเอนดิดี้นะครับผมปีกซ้ายลูกากูอะไรกันครับเนี่ยปีกขวาดามสกาแล้วก็หน้าเป้าเป็นเดมเบเล่นะครับผมโอ้โหจัดไปอ่านัดนี้ก็จะเป็นนัดที่ลิสเจมได้กลับมาเจอทีมเก่านะครับผมเอาละครับผมพาคุณผู้ชมทุกท่านมาที่สนามโมลินิวสเตเดียมเพื่อชมเกมการแข่งขันศึกพรีเมียร์ลีกระหว่างวูฟแฮมตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีนะครับผม ทางด้านเชลซีจะเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นเกมก่อนโดยบุกจากขวาไปซ้ายนะครับ สวย เลเอาเลเอายิงลูกเนี่ยอุ้ยโฟเดนไม่ใช่โฟเดนเบนดี้เวน โอ้โหลูดิเกอร์ เออ สวย โอเค สวน โอเค ไปวิ่งแข่งไป โอ้ยสปาคอตใต้เวน
If they can win. Well, the fixtures are coming thick and fast at the moment, but I have to say
พุลิสิตพุลิสิตยิงลูกนี้เรียบร้อยนะครับผม วูฟแฮมตันได้ประตูออกนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์จากทางด้านคริสเตียนพูลิสิตนะครับ โอ้โหกว่าจะยิงมันได้เมนดี้ นี่
Well, just look at this again. The speed of counter-attack is so impressive.
โอ้โห ต้องชมสเต็ปด้วยนะครับผม เลี้ยงมาลูกนี้แล้วก็ยิงด้วยขวาเข้าไปเมนดี้ก็เซฟไม่ไหวนะ
Contact with the ball. That's a top-class finish.
ประตูที่หกของเจ้าตัวในศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้แล้วนะครับผม
You just feel that
เอายกเข้ามาลูกนี้อุปาเมกาโนเคลียร์ทิ้งมาได้แล้วลูกากูจับบอลได้หนึ่งทีลูกากูไหลมาที่ฮาแวตยิงจะจอลูกนี้เมสเรียปัดไว้ได้นะครับผม สวย ฟานเดอร์เบก โอ้โหคุณแมว สเต็ปมันดีจังวะ เอ้ยโอ้โหเพิ่งชมไปเองดามสการโอ้ไม่ใช่ดามสการ <laughs> ฟานเดอร์เบคคอยเข้าไปลูกนี้ไม่แม่นนะครับผม ฮาแวต โอเค หลังเราก็เหนียวเหมือนกันแล้ววะไป โอ้ยจาน โอ้ยสวยโฟเดนโฟเดนยิงด้วยขวาลูกนี้เรียบร้อยนะครับผมวูฟแฮมตันได้ประตูทิ้งห่างเป็นสองประตูต่อศูนย์จากทางด้านของฟิลโฟเดนนะ <laughs> หลังมันเหนียวก็จริงแต่เขาอายุเยอะแล้วนะครับผมวิ่งตามเด็กๆไม่ทันหรอก
Well, let's look at this again. To pick out this pass shows wonderful vision.
นี่ แทงมาช่องนี้หลงเลยนะครับผม ยิงเข้าไปจ่อๆไม่พลาดนะโฟเดน โอเค ผู้ตัดสินเป่าจบเกมในช่วงครึ่งแรกนะครับเป็นทางด้านของวูฟแฮมตันออกนำไปได้ก่อนสองประตูต่อศูนย์โดยได้ประตูจากคริสเตียนพูลิสิตแล้วก็ฟิลโฟเดนนะครับผมโอเคช่วงครึ่งหลังผมจะยังไม่มีการขยับเปลี่ยนตัวนะครับยังจะใช้ชุดเดิมลงไปก่อนนะ เขาโยนมาลูกนี้สบายนะครับผมเมสเลียไปสวน พูลิสิตอ้าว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  อย่างนี้ยาวบอกเลย พูลิสิตแทงไปตรงกลางให้ที่โฟเดนนะครับผมโฟเดนโฟเดนแตะหนึ่งที่ยุ้ยเมนดี้เวนโอ้โหน่าจะส่งให้เลเอามากกว่าเมื่อกี้ ไม่น่าเล่นเลยนะครับผม ได้อยู่ โฟเดน โฟเดนส่งไปช่องนี้ที่ฟานเดอร์เบกยิงโอ้โหเมนดี้ เฮ้ยมันโหดจังวะเชลซีจะมีการขยับเปลี่ยนตัวนะครับผมจะถอดดามสการ์ดออกไปแล้วจะส่งทางด้านของฮาคิมซีเยกลงมาครับโอ้วันนี้ดามสการ์ดเงียบเหมือนกันนะ อาเดลิคอสเข้าไปลูกนี้สบายนะครับผมเมสเลียไปสวน พูลิสิต พูลิสิตดวลกับสปาคอสตานะครับผมหลอกมาหนึ่งทีพูลิสิตให้ไปช่องนี้ถึงทางด้านเลเอาปั่นด้วยขวาโอ้โหเมนดี้อีกแล้ว เฮ้ยมันโหดจังวะเมนดี้ โอ้โหยิงดีด้วยนะลูกเนี้ย แต่แม่งปัดไปได้เฉยเลยเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนตัวบ้างดีกว่านะครับผมผมจะเอาอาเดเยมี่ลงมานะอีกคนนึงจะเป็นหวังชานะครับผมลงมาแทนพูลิสิตแล้วก็เคอร์ติสโจนลงมาแทนทางด้านของฟานเดอร์เบงนะครับผมโอเค ฮาวเวต ฮาวเวตโยนไปลูกนี้โยนให้ใครวะเนี่ยลูกพี่สโตนโยนไปลูกนี้ให้ทางด้านพูลิสิตนะครับอ้าวหวังอิชานนี่ว่าลืมลืมลืมเปลี่ยนมาแล้วหวังอิชาน หวังอิชานเข้าขวาลูกนี้โอ้ยเอ็นดีดีได้อยู่อเดเยมี่ยิงลูกนี้โอ้เมนดี้เซฟได้อีกแล้ว อะไรครับเนี่ย เสียคอร์สเข้าไปลูกนี้โอเคสโตนเคลียร์ทิ้งไม่ได้สวนแล้ว โฟเดนโฟเดนแทงไปด้านข้างถึงหวังอีชานนะครับผมหวังอีชาน อะไรแล้วโอ้ยจาน
The referee blows the whistle. It is a free kick.
ไม่โดนใบเหลืองอีกแล้วเหรอ
On eggshells, you might
เฮ้ยเกินไปเปล่า เอาแบบแทงไปลูกนี้ให้ที่ทางด้านลูกากูนะครับผมลูกากูครอสเข้ามาในกรอบอูปาเมกาโนเคลียร์ทิ้งไปโอ้ยสวย ไปสวน เนเวสแทงออกไปให้ที่หวางอีชานวิ่งแทงนะครับผมหวางอีชานส่งต่อมาถึงทางด้านของฟิลโฟเดนโฟเดนโฟเดนเข้าขวาลูกนี้ให้ไปที่เอ่อโดกูยิงโอ้โหติดบล็อก อ๋อล้ำหน้าไปก่อนนะครับผมโอเค เล่นโคตรมั่วเลยเมื่อกี้ เสียก เสียกคอร์สเข้าไปลูกนี้อูปาเมกาโนเคลียร์ทิ้งมาได้แล้วยังได้อยู่ที่ เอ็น ดี ดี เอ็น ดี ดี ยิงไกลลูกนี้เมสเรียปัดไว้ได้นะครับผมโอเค โฟเดนแทงไปลูกนี้ให้หวางอีชานวิ่งนะครับผมอ๋อเดเยมี่นี่ว่ะอเดโอ้อ้าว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 ลื่นลื่นอเดเยมี่ยิงด้วยซ้ายลูกนี้เรียบร้อยนะครับผมวูฟแฮมตันได้ประตูปิดกล่องเป็นสามประตูต่อศูนย์จากคาริมมาเดเยมี่นะครับ
Well, let's look at this again, Derek, because the
เห็นล็อกมาหนึ่งทีลื่นเลยโอ้โห
is so quick. And then what a
แล้วก็ยิงด้วยซ้ายเข้าไปลูกนี้ก็ไม่พลาดนะครับผมโอเคน่าจะไม่พลาดแล้วแหละนำสามศูนย์นะครับผมผู้ตัดสินเป่าจบเกมนะเป็นทางด้านของวูฟแฮมตันสามารถเปิดบ้านชนะเชลซีมาได้ที่สามประตูต่อศูนย์นะครับผมโดยได้ประตูจากทางด้านของคริสเตียนพูลิสิตฟิลโฟเดนแล้วก็คาริมมาเดเยมี่นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูสถิติหลังเกมกันนะครับผมเกมนี้เราครองบอลน้อยกว่าเชลซีอยู่นิดนึงนะ สี่สิบเจ็ดต่อ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่มีโอกาสยิง แปดต่อ สาม ครั้งเลยนะโอกาสเป็นประตู สี่จุดสอง ต่อ หนึ่งจุดหนึ่ง ครั้งนะครับผมเย็ดเข้ทำไมเกมนี้เราโหดจังวะ เอ็ม วี พี เกมนี้ก็จะเป็นทางด้านของฟิลโฟเดนนะครับผมเอ่อยิงหนึ่งแล้วก็แอสซิสต์หนึ่งนะโอ้โหผมลืมดูตารางแข่งเดือนนี้ไป เดือนนี้เรามีเกมกับเชลซีนะครับผมซึ่งเราชนะมาได้แล้ว สามศูนย์ แล้วก็มีเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่เราต้องไปเยือนเอ่อเรอัลมาดริดนะครับอาร์เซนอลนะแล้วก็ต่อท้ายด้วยเบอร์ลี่นะครับผมซึ่งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยเดี๋ยวผมขอไปดูหน่อยแล้วกันนะว่ามีทีมไหนเจอทีมอะไรบ้างนะครับผมมีวูฟแฮมตันของเรานะเจอเรอัลมาดริดนะครับผมบาร์เซโลนาเจอโอลิมปิกลียงนะครับผมนาโปลีเจอแอตมาดริดนะแล้วก็ทรับซอนสปอร์นะโหเข้ามาได้ไงวะเนี่ยเจอแมนซิตี้นะครับผมเซบีย่าเจอปารีสบาเยิร์นเจอโอ้โหยูเว่นะครับผมเย็ดเคเลเวอร์คูเซนเจอลิเวอร์พูลนะแล้วก็โมนาโกเจอไลป์ซิกนะครับผมในเกมที่เราจะเจอกับทางด้านของเรอัลมาดริดเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองส่งตัวสำรองลงไปในเลกแรกดูก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเลกสองเราค่อยส่งตัวจริงลงไปนะรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงที่เราจะไปเจอกับทางด้านของเรอัลมาดริดเนี่ยมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับผมผู้รักษาประตูจะเป็นฟานเดอร์ฟอนนะกองหลังเป็นจอห์นสโตนกับฟิคโยโทโมรี่นะครับผมที่ทากังก้าลงไม่ได้เพราะว่าติดโทษใบเหลือง สอง ครั้งติดแล้วนะเอ่อแบ็กซ้ายจะเป็นไวโน่นะครับผมแบ็กขวาเป็นเซอร์จินโยเดสกลาง สาม คนจะมีเคอร์ติสโจนโอลิเวอร์สคิปแล้วก็เจมส์แมดิสันนะครับผมปีกซ้ายหว่างอิชานปีกขวาเปโดเนโตแล้วก็หน้าเป้าคาริมาเดเยมี่นะครับส่วนทางด้านของเรอัลมาดริดเนี่ยเขามาในระบบ สี่ สาม สาม แบบ false nine ด้วยนะเย็ดเคผู้รักษาประตูจะเป็นกูตัวนะครับผมผู้เซนเตอร์เป็นชูสคุนเด้กับเอมิลิกลาป็อกนะแบ็กซ้ายเป็นเมนดี้แบ็กขวาเป็นแดเนียลคาวาฮาวนะครับผมกลาง สาม คนจะมีคาเซมิโร่บรูโน่เฟอร์นันเดสแล้วก็โคเก้นะปีกซ้ายเป็นอาซาปีกขวาเป็นอาเซนซิโอแล้วก็หน้าเป้าเป็นเบนเซม่านะครับผมเย็ดเค โอเคจัดไป เอาละครับผมพาคุณผู้ชมทุกท่านมาที่สนามเอสตาดิโอซานติเอโกเบอร์นาเบลนะครับผมเพื่อชมเกมการแข่งขันศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกระหว่างเรอัลมาดริดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวูฟแฮมตันวานเดอร์เลอร์นะครับผม ซึ่งวูฟแฮมตันก็ถือว่าเจองานหนักเอาเรื่องเหมือนกันนะครับผมมาเจอเจ้าแห่งยุโรปนะ โอ้โห
Two excellent teams, a great atmosphere and all to play for.
ไม่แน่ใจว่าเป็นการเจอ กันครั้งแรกของทั้งสองทีมหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเท่าที่ผมคิดไว้ก็น่าจะใช่นะ
I can't wait for this one.
โอเคทางด้านของวูฟแฮมตันจะเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นเกมก่อนเดี๋ยวบุกจากขวาไปซ้ายนะครับมาดิสันแทงมาลูกนี้ให้อาเดเยมี่นะครับผมอาเดเยมี่หลอกมาหนึ่งทีลูกโอ้ย จานแดงแล้วล่ะจังหวะเนี้ย เออโหมันเสียบน่าเกลียดเกินชูสคุนเด้เวน โอ้โหกำลังจะง้างเท้ายิงอยู่แล้วนะครับผมแม่งเสียบเฉยเลยแล้วเขาเปลี่ยนตัวเลยนะครับผมจะถอดทางด้านของเอ่อเบนเซม่าออกไปแล้วจะส่งนาโชเฟอร์นันเดสลงมานะ โอเค มาโกเซนซิโอ ให้มาใหม่ที่โคเก้นะครับผมโอเค โอ้ย เฮ้ยทำไมมาดริดมันเล่นแรงอย่างวะเนี่ย สวย เนโต้อ้าวไม่ล้ำ โอ้โหลาป๊อกแล้ว ลูโน่ให้อาเซนซิโอมาที่อาซาลูกนี้อาซาคอยเข้าไปล้ำหน้าไปก่อนนะครับผมสโตนลองโยนไปให้ที่ทางด้านของเนโต้นะครับผมเนโต้ เปโดเนโต้วิ่งแข่งตบคืนกลับมาลูกนี้ที่อาเดมิโอ้ยลาป๊อกอีกแล้วทำไมมันโหดจังวะเนี่ย คาวาฮาว คาวาฮาวให้มาที่อาเซนซิโอ อาเซนซิโอคลอสเข้าไปลูกนี้สโตนโมกเคลียร์ทิ้งมาได้นะครับผม ไปสวน โอ้โห แทงอะไรของมึงวะเนี่ย กูตัวเคลียร์ทิ้งออกมาก่อนนะครับผม ได้อยู่ จับยาวไปวะ ลาป๊อก กูตัวเคลียร์อีกแล้วนะครับผม สวย ขอโควต้าท้ายเกมหน่อยเถอะเพื่อน โอ้โหจาน มันเข้าแรงเกิน ผู้ตัดสินเป่าจบเกมในช่วงครึ่งแรกนะครับผมเป็นทางด้านของมาดริดยังเสมอกับวูฟแฮมตันมาได้ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะเอ่อเดี๋ยวผมจะส่งทางด้านของโฟเดนลงมานะครับผมโฟเดนแล้วก็ เลอานะโอเค สวย เอาโอเคได้อยู่ สวยเนโต้ เนโต้กระชากเข้าไปลูกนี้หลอกเมนดี้มาหนึ่งทีเนโต้เข้ากลางไปที่โอ้โห ลาป๊อกไอ้ไอ้ โอเค สวย ผมว่าลูกนี้เหมือนมันจะเอาเลยว่ะ น่าไงกูว่าละ คือมันจะเอาให้ได้นะครับผมลูกนี้ <laughs> แย่งยังไงก็แย่งไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนแท็กติกแป๊บนึง เดี๋ยวผมจะเล่นแบบ constant pressure นะครับผมแล้วก็ดันสูงไปเลย โอ้ยลูกตะเกียคือดูออกเลยว่ามันจะเอานะครับผมคือแม่งแบบ
Mendy has it.
สวย
Defending to stop them progressing. Koke's lost the ball.
ไปหวังอีชาน หวังอีชานเข้ากลางไปลูกนี้อุ้ยสวยโฟเดน
Create something. Well, this is the home of live football, E A T V.
โฟเดนตบคืนกลับไปลูกนี้ให้เคอร์ติสโจนให้มาที่โอ้โห
Wolverhampton Wanderers facing Arsenal.
ผมว่าผมใจเย็นแล้วนะลูกเมื่อกี้เนี่ยอย่างเน้นเลย ชิบหายแล้วโอเคล้ำหน้าไปก่อน
He had moved into an illegal position.
สวย เลยเอาให้มาที่เคอร์ติสโจนยิงลูกนี้เรียบร้อยนะครับผม วูฟแฮมตันได้ประตูตามตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งจากทางด้านของเคอร์ติสโจนนะครับผมต้องชมตั้งแต่โฟเดนแล้วนะแทงมาให้เลเอาแล้วก็ใจกว้างเป็นมหาสมุทรเลยนะครับผมตบคืนกลับไปที่เอ่อเคอร์ติสโจนนะยิงเข้าไปจ่อๆอย่างนั้นกูตัวหมดสิทธิ์เซฟนะครับผม
Another look, and you have to say the defending is so poor.
ไม่ยิงเองก็ยิงได้นะแต่ให้น้องยิงดีกว่านะครับผม โอเคมาว่ากันใหม่ เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวอีกคนหนึ่งแล้วกันนะครับผมจะถอดหวังอิชานออกไปแล้วจะส่งทางด้านของภูริสิทธิ์ลงมาแทนหวังอิชานนะครับผม โอเคโหจะพอใจผลเสมอจริงเหรอวะเนี่ยเอ้ยจาน
Couldn't quite find his teammate.
โอ้โห เล่นแรงเกิน
Looking to come, you would think. And now here's Eden Hazard. On to Fernandez. Understandable that they might look for Koke to make an impact.
โอ้
Oh, they've done it!
โอ้โห หมดคำจะพูดว่ะ ไม่รู้จะแก้ยังไงนะครับผมลูกเนี้ย
Victory! Well, here's the goal again, and it's a really nice ball to put him through. The vision to set up the chance is outstanding, and it makes the... And Real Madrid
จบเกมนะครับผมเป็นทางด้านของวูฟแฮมตันบุกมาแพ้เอ่อเรอัลมาดริด สอง ประตูต่อหนึ่งนะทั้งทั้งที่มาดริดเหลือ สิบ คนนะครับผม โหโอกาสยิงเรามากกว่าด้วยนะสามต่อสองครั้งนะครับผมโอกาสเป็นประตูก็มากกว่านะแต่ว่า แพ้โอเคครับผมหลังจากที่เราแพ้เรอัลมาดริดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกทำไมตอนนี้เราอยู่อันดับที่หนึ่งแล้วนะครับผมเย็ดเคแข่งไป ยี่สิบห้า นัดมี ห้าสิบสาม คะแนนนะครับมีสเปอร์ตามตูดมาหนึ่งคะแนนนะแล้วก็แมนซิตี้ตามตูดมาอีกหนึ่งคะแนนเหมือนกันนะครับผมโอ้โหเอาเรื่องจัดแต่ว่านัดหน้าเรามีเจออาร์เซนอลนะครับผมอาร์เซนอลตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบเจ็ด ของตารางนะครับผมโอ้โหโอเคแต่สำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れない。